สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะพี่เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเมนูใหม่เมนูเด็ดแกงเผ็ดเป็ดย่างวันนี้
ครับ แกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับเป็นเมนูใหม่นะ
ใช่แกงเป็ดย่าง ใช่เดี๋ยวมาดูวิธีทำ
ของร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับ
แกงเป็ดย่างนี่เราจะใช้พริกแกงใต้นะฮะ
โดยเชฟเบสสุดหล่อ
พริกแกงใต้มันหอม สีสวย แล้วก็ใส่กะปิ
พริกแกงใต้ เคยกะปิหรือว่าเคยใช่ไหมครับ
ถ้าบ้านผมเขาเรียกว่าเคย
เคย
ถ้าคนภาคกลางเนี่ยกะปิ ขาดไม่ได้เลยครับถ้าแกงใต้ร้านเจ้อ้อนจะใส่น้ำข่าปั่นลงไปด้วย
ข่าปั่นอ๋อครับ
ใช่ น้ำแกงจะได้หอมๆ
สูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ใส่น้ำหางกะทิลงไปเลยอันนี้เราแกงง่ายๆ
หางกะทิลงไปเลยครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ละลายเครื่องแกงครับ ละลายเครื่องแกงกับน้ำเลย
พริกแกงก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ
ยังมีครับ
ทักไปที่เพจเจ้อ้อนได้นะครับอะไรนะเพจอะไรนะครับ
สนใจ เพจร้านเจ้อ้อนบุฟเฟ่ขนมจีนครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับใครสนใจพริกแกงมีนะครับ
ครับพริกแกงเราละลายเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยฮะ เราตัดน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับประมาณ1 ขีด เมนูนี้เราจะไม่ออกหวาน เราจะปรุงแค่เกลือครึ่งห่อก่อนนะครับ
ครับ
เพราะเป็ดเราจะมีรสชาติแล้วแต่มันจะเค็มไป แล้วก็
เกลือ
ผงปรุงรสนิดนึง อันนี้ชูรสนิดนึง ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับชูรส
ผงปรุงรสเชฟเบสจะใช้เป็น
ไก่ส่วนมาก
รสไก่ใช่ไหมอ๋อ
ไก่ผมว่ามันอร่อยกว่ามันไม่เค็มโดดเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็พริกไทยปั่น
พริกไทยดำปั่นนะครับ
แต่ถ้ามันไม่เค็มเดี๋ยวเราค่อยมาดัดน้ำปลาเพิ่มเอา
ครับ
รอน้ำแกงเดือดแป๊บหนึ่งเรามาใส่เนื้อเป็ด น้ำแกงเดือดแล้วเราใส่เป็ดลงไปเลยครับเป็ดเราใช้6 กิโลวันนี้
รสเนื้อเป็ด 6 กิโลนะครับ
เป็ดอันนี้เราลวกน้ำก่อนนะครับ ลวกเอาความเค็มเขาออกก่อนเพราะว่าเขาเป็นเป็ดย่างอ่ะ
อ๋อครับ เป็นเป็ดย่างนะครับ
ใช่ครับเป็นเนื้อกับหนัง
ครับ
ที่เขาเลาะเอามาขาย เราต้องลวกเอาความเค็มออกจะได้ปรุงง่ายๆ
เป็ดเนี่ยหนังเนี่ยอร่อยมากนะเด็ดเลยอ่ะ
ใช่ โหเมนูนี้นี่กินกับข้าวอร่อยพี่ไม่แพ้กะเพราเลยนะ
ครับ
ใครชอบกินแกงคั่วแกงกะทิอย่างเงี้ย
ครับ
เมนูนี้อร่อยมาก
แนะนำเลยนะครับเมนูนี้
เติมน้ำไปอีกสักนิดนึง ให้พอคลุกคลิก ที่บ้านผมจะเรียกแกงคั่วเป็ด
แกงคั่วเป็ดอ๋อครับ
ใช่ บางคนเขาก็จะใส่อะไรนะองุ่นใส่มะเขือเทศถ้าแกงเผ็ดนะแกงเผ็ดเป็ดย่างอ่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ไม่มีผิดไม่มีถูกครับทำตามสไตล์เรา ถ้าเราว่าอร่อยก็อร่อย
ครับ
แล้วแต่คนชอบ หรือบางคนจะใช้เป็นพริกแกงแดงก็ได้นะ
พริกแกงแดงนะอ๋อ
พริกแกงเผ็ดอ่ะภาคกลางอ่ะ
ครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับสูตร
ครับดูเอาปรับเปลี่ยนเอาครับนี่ดูเขาเป็นแนวทาง
ปรับเปลี่ยน ครับ
ความหอมเป็ดเริ่มออกแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนรอบแรกชิมรสก่อนครับ ยังไม่เค็มมาก ราดน้ำปลาเพิ่มได้ครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดใส่กะทิไปมันจะจืด
อ๋อ
ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง สัก3 รอบ
ว้าว ถ้าใครอยู่ตรงนี้นะหอมมากนะครับ
หอมครับหอม แกงคั่วเป็ดนี่หอมอร่อยมากๆเลยพี่
หอมอร่อยครับ
รสชาติมันจะออกแบบว่าเผ็ดเค็มไม่หวานนะเมนูนี้
ครับ
กินกับข้าวสวยนี่ มะเขือพวงครับใส่ลงไปเลย
ตามด้วยมะเขือพวง ว้าวโอ้โห หอมหอมน่าทานมากครับ
แกงง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวให้มะเขือสุกสักนิดหนึ่งเรามาใส่กะทิกัน
ว้าว แกงคั่วเป็ดย่าง หรือว่าแกงเผ็ดเป็ดย่างใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันพี่
เรียกได้เหมือนกันนะฮะ
มะเขือพวงเราเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กะทิไปเลยเมนูนี้เราใช้กะทิประมาณ2 โล อันนี้ใช้กะเอานะครับ สูตรตาช่างช่างมือ
นี่เขาถึงเรียกว่ารสมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่
ดูความเข้มข้นพี่มาดู
ดูครับ
เห็นไหมเราจะทำน้ำไม่เยอะคลุกคลิกคลุกคลิก สุดท้ายเราก็โรยใบมะกรูดซอยนะครับ
ใบมะกรูดซอย
พอหอมๆใช่
หอมๆเลย
แล้วก็มาชิมรสกันอีกทีหนึ่ง เพื่อความชัวร์ อร่อยพอดีนะครับ
พอดีเลยนะครับ
เผ็ด เค็มปลาแรมปลาแรมหอมมาก ปิดแก๊สได้เลยครับเราจะไม่ให้กะทิแตกมันมาก
ว้าว เรียบร้อยนะครับ
ให้คงความมันไว้
นี่ครับน่าทานมากครับเมนูนี้
ดู แกงเป็ดย่างเรา
ดูครับนี่ ว้าว
ข้าวสวยร้อนๆนะพี่นะ ตอบโจทย์สุดๆ
ยอดครับ ใครสนใจมาได้นะครับร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับ By เชฟเบสสุดหล่อเมนูนี้ล็อกไหมครับว่ามีวันไหนบ้าง
ครับ ไม่ได้ล็อกเลยแล้วแต่
และ
วัตถุดิบแต่ละวัน
แล้วแต่วัตถุดิบนะครับ
แล้วแต่คนจ่ายตลาดเลยครับ
ครับ ถ้ามาได้มาวันไหนเจอก็คือได้กินนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค
แล้วแต่ดวงมากกว่า
ครับผมแล้วแต่ดวงนะแต่เมนูหลักๆก็มีอยู่ครบนะครับ
แต่อร่อยแน่นอน อร่อยทุกเมนูแน่นอนครับ
แน่นอนครับมาไม่ผิดหวังครับร้านนี้
ครับผม
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ